สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอธิบายโจทย์ฟิสิกส์นะคะ เรื่องงานและพลังงานนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะเป็นข้อสอบแพทสองปีหกศูนย์ค่ะ ค่ะโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าวัตถุมวลหนึ่งกิโลกรัมเคลื่อนที่เข้าชนสปริงที่วางตัวในแนวระดับบนพื้นลื่นทำให้สปริงหดตัวเป็นระยะ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร จากนั้นแรงสปริงจะดีดวัตถุให้กลับออกไป พบว่าวัตถุมีอัตราเร็ว หนึ่ง เมตรต่อวินาที ณ ตำแหน่งที่สปริงไม่ยืดไม่หด ค่าคงตัวของสปริงตัวนี้มีค่าเป็นกี่นิวตันเมตรนะคะ อันนี้ก็คือคำถามที่เขาต้องการให้หาค่ะ ค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะเป็นการหา K นั่นเองค่ะ เขียนให้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็เรามาวาดรูปนะคะ อันนี้เป็นพื้นระดับที่เขากำหนดมาค่ะ แล้วก็วาดรูปที่หนึ่งนะคะ จากที่เขาบอกว่าวัตถุมวลหนึ่งกิโลกรัมเคลื่อนที่เข้าชนสปริงนะคะ ทำให้สปริงหดตัวอันนี้ค่ะ ค่ะ วัตถุตรงเมื่อเข้าชนแล้วนะคะ ก็คือตำแหน่งเดิมเราก็จะวาดไว้ด้วยนะคะ ก่อนที่วัตถุจะเข้าชน ก็คือตำแหน่งเดิมจะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็วัตถุเข้าชนสปริงก็จะไปอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนกำกับไว้ค่ะว่าเข้าชน ศูนย์จุดหนึ่ง เอ็ม ค่ะ ต่อไปวิเคราะห์โจทย์ต่อนะคะ เขาบอกว่าจากนั้นแรงสปริงดีดวัตถุให้ออกไปก็คือรูปที่สองนะคะ ดีดวัตถุอยู่ในตำแหน่งเดิมก็คือตำแหน่งนี้ นี่คือตำแหน่งเดิมนะคะ ดีดออกไปเป็นระยะหนึ่งเมตรต่อวินาทีค่ะ เขียนกำกับไว้ แล้วก็เขียนกำหนดรูปไว้ด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้หาง่ายค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาวิเคราะห์ค่ะว่าในขณะที่วัตถุเคลื่อนที่เข้าชนสปริงนะคะ ก็คือวัตถุเคลื่อนที่เข้าชนเอง โดยที่เราไม่ได้ไปลากไปดึงอะไรมันเลย แล้วก็ในขณะที่สปริงดีดตัวออก ก็ดีดตัวออกด้วยตัวเอง เราไม่ได้ไปลากไปดึงมันนะคะ ทำให้ พลังงานสะสมนะคะ ก็จะเท่ากันทั้งสองค่ะ ก็คือ อี หนึ่ง จะเท่ากับ อี สอง ค่ะ เราก็มาวิเคราะห์กันทีละตัวนะคะ ไฮไลท์ไว้เลยนะคะ คนละสีกันค่ะ อันนี้ของ อี หนึ่ง นะคะ วิเคราะห์ อี หนึ่ง ก่อนค่ะ อี หนึ่ง ก็คือตำแหน่งที่หนึ่งตรงนี้ค่ะ จะวิเคราะห์ได้ว่าพลังงานที่ใช้ในการที่วัตถุเข้ามาชนสปริงนะคะ ใช้อะไรบ้าง จะวิเคราะห์ได้ว่า ความยาวนะคะ ความยาวก็ไม่มีท่าน ความยาวไม่มีก็จะไม่มีพลังงานศักย์ค่ะ ต่อไปนะคะ การเคลื่อนที่ก็ไม่มีก็จะไม่มีพลังงานจลน์ค่ะ แต่มีการหดตัวของสปริง การหดตัวของสปริงก็จะเป็นพลังงานสปริงนะคะ ดังนั้นแทนค่าของพลังงานสปริง ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง เค x กำลังสองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาวิเคราะห์ อี สอง ค่ะ อี สอง ก็วิเคราะห์ตำแหน่งที่สองนะคะ ในขณะที่สปริงดันวัตถุออกไปนะคะ ก็จะใช้พลังงานที่ใช้ก็จะมีที่โจทย์กำหนดมาเลยนะคะ ก็คือการเคลื่อนที่นะคะ ก็คือจะมีพลังงานจลน์ค่ะ ไม่มีพลังงานศักย์ แล้วก็ไม่มีพลังงานสปริงนะคะ ก็จะมีแต่พลังงานจลน์ พลัง พลังงานจลน์นะคะ สูตรที่ใช้คือเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองค่ะ เราก็มาแทนค่านะคะ แทนไปเลยค่ะ เศษหนึ่งส่วนสอง เค เรายังไม่มีนะคะ เราหา เค เราเขียน เค ไว้ค่ะ x กำลังสอง x กำลังสองก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง กำลังสองค่ะ ต่อไปนะคะ เศษหนึ่งส่วนสอง m ก็คือหนึ่ง v ก็จะเท่ากับหนึ่งกำลังสองค่ะ ต่อมาขึ้นหน้าใหม่นะคะ ตัด ตัดสองได้เลยนะคะ เพื่อจะให้ง่ายต่อการหาค่ะ ก็จะเหลือ k ศูนย์จุดหนึ่ง กำลังสองก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง หนึ่งกำลังหนึ่งก็จะเท่ากับหนึ่ง ก็ทั้งสองคูณกันก็จะได้เป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเพื่อจะให้หาหาง่ายขึ้นนะคะ โดยการศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ก็ย้ายข้างค่ะ หนึ่งร้อย จากคูณ จากหารก็ย้ายไปเป็นคูณนะคะ ก็จะเท่ากับ เค เท่ากับหนึ่งร้อย นิวตันเมตรค่ะ หนึ่งร้อย นิวตันเมตรนะคะ ก็ มีในช้อยนะคะนี่ค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบเป็น หนึ่งร้อย นิวตันเมตร ก็คือค่าคงตัวของสปริงตัวนี้มีค่าเป็น หนึ่งร้อย นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ